ไว้นี่ล่ะสิย่างนี่แหละเออ
เหลืองน่าทาน
ค่อยเป็นค่อยไป เออนั่นน่ะค่อยค่อยเป็นค่อยไป เอาไม่ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปว่าแม่นนี่โอ้ยไล่แมวหนีจักบา
เตะแมวตายสักบาทหน่อยนะ
กินกิน
แมวนะ
ย่าง ย่างหยังน้ำกูอีกเนาะ
แมวว่าสัน
เอาเอาขนมจีนออกมา
แมว แมวว่าสัน เอาจานมาตัก
แล้วจานมาใส่
จานน่ะ
เอาไปสิกิน
ใส่
เจ้ากิน เอาเจ้าคือบ่เอาออกมาจานนั่นน่ะ
อาจารย์
เออนี่เด้ถาดนั่นน่ะบ่แม่นบ่
อ๋อถ้าเขาสิใส่อันนั้น
โอ้ นั่นนั่น
อืมสีสวยมากเลย นี่แหละสูตรเขาเห็ดขาย
เนาะ สงสัยสันดาน
เตะสักบาทอะแมว
ใหม่สิบใหม่ยี่สิบบาทก็เห็ดขายหน่อยก็หน่อยเลยเนาะ
โอ้ยเอ้ย
แม่น
ได้เอื่อยนี้บ่แมว
เออไล่เรื่อยนี้บอกอืมไล่เรื่อยนี้บอกพ่อเอาเอ้ยเขาไล่ข่อยนี้พ่อเอาไหนล่ะ
เป็นเนี่ย
เราว่าคือขี้กระเดียนแล้วอะ
ถ้าปลาหมึกสายเห็นแต่งามกว่านี้
มีเอ้ยไม่กินบ่กินเด้
แต่ปลาหมึกสายนี่งามกว่านี้
กินเลยบอปลาเนี่ยกินเลยก็เอาอันถาดมาใส่
ไม่เลี้ยง
เห็นไหม
หายไปแล้ว
นั่งกินข้าวตะเมาะอยู่บ่ปากบ่จ้า
บ่
หายไปตัว
ปากบ่จ้าติ
เขาจับไปแล้ว
บ่ได้เฮ็ดจังได๋สิกล้า Happy Birthday วันเกิด Happy Birthday โดดแล้วเนาะ
ว่า
ยัง
มนต์เขาไปโลดละเนาะ
เข้าไปดึงหูออกมาแล้วก็แล้วตัว
สิไปยากบ่
ยากหยัง
ยากหยัง
เขาไปห้อง
หอมกอดข้อหอมแก้ม
เอาเค้กออกมาแล้วก็มนต์เขาไปห้องตัว
กูคิดก็ไปหันกับผู้ช่วยหรอก
ของตัวหลัง
เอาไอ้แม่มดิ
อยู่ห้องนี้
กูเบิ่นมา
นี่ตัวนี้มันก็แก่อยู่ตัว
บ่ได้มันสิกัดหูกันแล้วข่อย
เอาอีกแล้ว
อีคู่เหรอบ่
อืมเอาอีกแล้วอืม
สิเอิ้นคู่ค้าทำไม
นั่นยังเด็กก่อน
แมมแมมไปเอิ้นแมม
ได้บอกแล้ว
ลุกแล้วลุกอีกอยู่
บอกขอบ่ได้แซ่น้ำแข็งไว้
อืมมันเอามาเข้มอยู่แล้ว
ท่านจุเดี๋ยวฉันก็บ่เห็น
เงียบๆเดิน
โอ้
เด้อ
ยกินน้ำกัน
ถ้าคลิปอยู่
เอาจิ้มที่เราข้าอยู่นี่
แต่ไปย่างปลาหมึกค่ะ
ตอนใหญ่แท้เดี๋ยวนี้
เออท่านไหนสูง
นี่จะไปโดนไม่เกีย
ตอนใหญ่โพด
เออถึงจะใส่ดอกนี่นะกินมันมีรสโอ้
อืม
ซ้ำเขียนผ้ากินเบียร์บ่เย็นเมื่อคืนนี่โอ้
แซ่บบ่
อีหลากอีเลือใส่
แซ่บ
แต่ไอ้ปลาหมึกถ้าห้ามจิ้มน้ำจิ้มมันสิพอดีห้ามบ่
เออ
ไม่จิ้มของหายไม่ใช่เบิดว่ะ
ได้จิ้มน้ำจิ้มมันสิเค็ม
อืมพอดีพอดีแมน
นี่
แมนอยู่พอดี
น้ำจิ้ม นี่ทั้งพี่
ก็นี่เรื่องน้ำจิ้ม
ไม่ไม่
ไม่จิ้มของหาย
โอ้ไม่
ไม่
ไม่ใช่เบิด
จิ้ม
ไม่ไม่จิ้มบ่ได้ไปเอิ้นพ่อเจ้ามานั่น.